ฮัลโหล BHAN JAH Channel สวัสดีครับผม เดี๋ยวนี้ผมจะมาทำการติดตั้งกล้องวงจรปิด smart camera ของ Homall ตัวนี้ครับผม นี่ ครับผมก็ได้สั่งมาจาก Shopee ครับผม ราคา 600 กว่าบาทครับผม เป็นกล้อง 360 องศา หน้าตามันก็จะคล้ายๆกับหุ่นยนต์ครับผม คล้ายๆกับ robot ครับ นี่ครับ ราคา 600 กว่าบาทครับผม จาก Shopee ผมก็สั่งมาทั้งหมด 2 ตัวครับ ยี่ห้อนี้ เดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันครับผม ว่าเจ้าหน้าตาของ กล้องวงจรปิดตัวนี้มันจะเป็นยังไงบ้าง พอแกะมาในกล่องก็จะเจอกับ คู่มือการใช้งานครับผม คู่มือการเชื่อมต่อของกล้องตัวนี้สำหรับคลิปวิดีโอนี้ผมจะไม่ได้แนะนำวิธีการเชื่อมต่อนะครับผม ซึ่งวิธีเชื่อมต่อกล้องแบบนี้มันก็ไม่ได้ยากอะไรครับผม แค่เราดูตามคู่มือก็สามารถเชื่อมต่อได้ครับ คลิปนี้จะเป็นการแนะนำวิธีติดตั้งมากกว่าครับผม นี่ครับ นี่คือหม้อแปลงครับผม หรือว่าสายอะแดปเตอร์ชาร์จไฟครับผม เดี๋ยวมาดูตัวกล้องวงจรปิดตัว Homall ตัวนี้ครับผม นี่ครับ หน้าตามันก็คล้ายกับหุ่นยนต์ครับผม ผมจะเรียกมันว่าเจ้า robot แล้วกันครับ รู้สึกว่ามันจะใหญ่กว่าที่ผมคิดมากครับผม ซึ่งวิธีติดตั้งของผม ผมจะติดตั้งใส่กับกล่องพักสายไฟครับผม นี่ครับ จะติดตั้งประมาณนี้ครับผม จะประกบเข้ากับฝาของกล่องพักสายไฟแบบนี้ครับ ตัวเครื่องก็จะมีรูสำหรับยึดน็อตสกรูมาให้ครับผม ส่วนลักษณะการติดตั้งก็จะติดตั้งได้2แบบครับผม ก็คือ ติดเข้ากับ ฝ้าข้างบนเลยครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งคือติดเข้ากับผนังครับผม มันก็ติดได้2ทิศทางครับ นี่ครับ2ทิศทางแบบนี้ครับผม คือติดด้านบนแบบนี้ แล้วก็มาติดด้านข้างแบบนี้ ก็สามารถทำได้2วิธีแบบนี้ครับ ตัวเครื่องใหญ่มากครับผม นี่ครับ เท่ากับฝ่ามือเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการติดตั้งกันครับผม ครับผมสำหรับ ตำแหน่งที่ผมจะติดตั้งคือผมจะติดตั้งตรงตำแหน่งนี้ครับผม โดยจะลากสายไฟลงมาหาปลั๊กตรงนี้ครับนี่ครับ มันจะเป็นปลั๊ก3ทางตรงนี้ ซึ่งปลั๊กบ้านผมมันเป็นปลั๊กแบบบล็อกฝังครับผม แบบฝังเข้าไปในปูน มันไม่ใช่บล็อกลอย ซึ่งเราจะติดตั้งท่อแบบนี้ มันไม่สวยครับผม นี่ครับ ผมก็เลยใช้เป็นรางครับผม นี่ครับ รางสายไฟแบบนี้ครับ ซึ่งมันจะติดตั้งง่ายกว่าครับผม โดยผมจะติดตั้งเข้ากับกล่องพักสายไฟตัวนี้ครับผม นี่ครับ ผมจะติดตั้งในลักษณะนี้ครับผม นี่ ครับ ประมาณนี้เลยครับ ที่ผมจะติดตั้ง ส่วนกล่องพักสายไฟผมก็ได้ทำการเจาะรูไว้แล้วครับผม เดี๋ยวผมจะทำการเจาะรูสำหรับฝังพุกแล้วก็ยึดกล่องพักสายไฟกล่องนี้ครับผม นี่ครับ เวลา เราจะทำการเจาะนี่เราก็ต้องวัดระดับน้ำให้มันตรงด้วยครับผม นี่ครับ ก็ใช้ดินสอ mark จุด เมื่อ mark เสร็จแล้วจากนั้นก็ใช้สว่านครับผม เป็นดอกเบอร์6เบอร์8ก็ได้ครับผม เจาะเข้าไปแล้วก็ใช้เป็นพุกพลาสติกครับผม ฝังเข้าไป เพื่อที่เราจะทำการยึดกล่องพักสายไฟตัวนี้ครับผม โดยผมจะยึดน็อตทั้งหมด 4 ตัวครับผม เพราะว่าเนื่องจากกล้องวงจรปิดของผมมันตัวใหญ่ครับผม ผมกลัวว่าถ้าเจาะแค่2รูนี่มันจะรับน้ำหนักไม่อยู่ครับ ผมก็เลยเจาะทั้งหมด 4 รูไปเลยครับผม เพื่อความแข็งแรงครับ เมื่อเราเจาะเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ทำการฝังพุกพลาสติกได้เลยครับผม โดยพุกพลาสติกผมจะใช้เป็นเบอร์ 8 ครับผม หรือเพื่อนๆอาจจะใช้เป็นเบอร์ 6 ก็ได้ครับ เบอร์ 6 เบอร์ 7 เบอร์ 8 นี่ได้หมดครับผม จากนั้นตรงกล่องพักสายไฟผมจะเจาะรูสำหรับ ร้อยสายไฟเข้ามานะครับผม นี่ครับ จะประมาณนี้ครับ เมื่อเจาะรูเสร็จแล้ว จากนั้นก็ทำการยึดกล่องพักสายไฟเลยครับผม ทั้ง 4 จุดเลยครับ จากนั้นก็นำสายไฟมาสอดเข้าลองดูครับผม นี่ครับทั้งหมด 3 เส้นครับผม ก็มีลายนิวตันแล้วก็กาวครับผม ส่วนสายกาวเพื่อนๆจะใช้ก็ได้ หรือว่าไม่ใช้ก็ได้ครับผม แต่ผมก็ ใส่ไว้ดีกว่าครับผม เพื่อความอุ่นใจครับ จากนั้นก็มาแกะ ปลั๊กที่เราจะพ่วงครับผม นี่ครับทำการเช็คไฟด้วยนะครับผม ตอนนี้ยังมีไฟอยู่นะครับ ก่อนจะทำการจ้ำสายไฟเนี่ยให้เพื่อนๆสับคัทเอาท์ลงก่อนนะครับผม นี่ครับ ตอนนี้ก็ยังมีไฟอยู่ครับผม ส่วนช่องที่จะให้สายไฟลงไปในตัวปลั๊กผมก็จะใช้คีมตัดออกแบบนี้ครับผม จากนั้นก็ใช้ตะไบครับผม ตะไบให้มันเรียบๆหน่อยครับ เพื่อความสวยงามครับผม นี่ครับ จะได้ประมาณนี้ครับผม ช่องสำหรับ ร้อยสายไฟลงมาครับ จากนั้นผมจะทำการติดตั้งรางครับผม เป็นรางสายไฟ ก็ทำการยิงสกรูยึดน็อตครับผม เหตุผลที่ผมไม่ร้อยท่อก็เพราะว่าช่วงรอยต่อระหว่างปลั๊ก กับท่อครับผม ผมว่ามันไม่สวยครับ ถ้ามันต่อกันแบบนี้ ผมก็เลยใช้เป็นรางสายไฟดีกว่าครับผม นี่ครับ จากนั้นก็นำสายไฟมาใส่ไว้ในรางเลยครับ ต่อไปก็ทำการ จ้ำสายครับผม ก็ทำการปอกสายเลย เดี๋ยวมาดูนี่ครับผม ถ้าใครเคยดูผมต่อสวิตช์จะรู้ครับผมว่า สายไฟบ้านผมนี่เขาสลับสีกันครับผม ดูนี่ครับ ดูตรงคำว่าตัว L ครับผม นี่ครับ มันเป็นสายสีฟ้าครับผม ส่วนตรงสายนิวตันเขาใช้เป็นสายสีน้ำตาลครับผม ซึ่งผมว่ามันไม่ได้ตามมาตรฐานครับ ส่วนตอนนี้ผมจะต่อให้มันถูกครับผม ก็คือสายสีน้ำตาลผมจะให้เป็นลายครับ ส่วนสายสีฟ้าเนี่ยผมจะให้เป็นนิวตันครับ แล้วก็สีเขียวนี่ให้เป็นกาวครับผม เพื่อนๆไม่ต้องงงนะครับ ผมแค่จะสลับสีให้มันถูกครับผม ส่วนปลั๊กของเดิมนี่ ผมจะไม่ไปยุ่งมันครับ เมื่อเราจ้ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ ยิงยึดตัวบล็อกเข้าไปเลยครับผม นี่ครับจากนั้นก็ทำการใส่หน้ากากครับ นี่ ต่อเสร็จแล้วครับผม จากนั้นก็ทำการติดตั้งรางสายไฟให้เรียบร้อยครับผม ก็ทำการปิดรางสายไฟให้เรียบร้อยเลย นี่ครับ งานที่ได้ก็จะ ดูสบายตาแล้วก็สวยงามมากยิ่งขึ้นครับผม นี่ครับ อาจจะไม่สวยเท่าไหร่ครับผม แต่สำหรับผมผมพอใจมากครับ เดี๋ยวมาดูวิธีต่อกล่องพักสายไฟครับผม นี่ครับ ผมจะใช้เป็น ปลั๊กกาว3ตาครับผม ก็เหมือนเดิมครับผม สายสีน้ำตาลนี่ผมจะให้เป็นไฟครับผม ไฟก็คือลาย จะเสียบตรงตัว L ครับ นี่ครับ เสียบเข้าไปเลย จากนั้นสายสีฟ้าผมจะกำหนดให้เป็นนิวตันครับผม ก็เสียบในช่อง N เลยนี่ จากนั้นสายสีเขียวครับผม สายสุดท้ายก็เสียบในช่องกาวครับผม นี่ครับ จากนั้นก็จัดเก็บสายไฟให้เรียบร้อยครับ จากนั้นก็นำอะแดปเตอร์เข้าไปเสียบกับปลั๊กในกล่องสายไฟแล้วก็จัดเก็บให้เรียบร้อยครับ ส่วนตัวฝาของกล่องผมจะเจาะรูครับผม เจาะให้เป็นรูโดยใช้เป็นดอก JD เจาะครับผม โดยขนาดของรูก็พอให้สายไฟจากกล้องเข้าไปได้ครับผม นี่ครับ ประมาณนี้ครับผม จากนั้นก็ทำการยิงยึดตัวกล้องให้เข้ากับฝากล่องครับผม โดยใช้เป็นน็อตสกรูครับ นี่ครับก็ยิงยึดเข้าไปให้แน่นๆเลยครับผม ผมยิงทั้งหมด2ตัวครับผม นี่ครับ นี่ครับผม มันก็จะได้ในลักษณะนี้ครับ นี่ ต่อไปผมก็จะนำตัวกล้องมาเสียบเข้ากับอะแดปเตอร์ที่ผมได้ยัดใส่ไว้ในกล่องพักสายไฟครับผม เมื่อเสียบเรียบร้อยแล้ว จากนั้นก็ทำการปิดฝากล่องครับผม นี่ครับ ปิดให้แน่นๆเลยครับ ลักษณะของกล้องวงจรปิดเราก็จะได้แบบนี้ครับ จากนั้นผมก็จะทำการใส่เมมครับผม กล้องรุ่นนี้มันต้องใส่เมมด้วยครับ ข้อดีของการติดตั้งกล้องวงจรปิดในลักษณะนี้คือ สายไฟมันจะไม่ระโยงระยางครับผม มันจะดูเป็นระเบียบเรียบร้อย ดูสบายตามากยิ่งขึ้นครับ จากนั้นก็ทำการสับคัทเอาท์ขึ้นครับผม เดี๋ยวมาเช็คดูว่ากล้องมันทำงานได้หรือไม่ ก็เดี๋ยวรอสักครู่ครับผม นี่ครับ กล้องก็เริ่มจะประมวลผลตัวเองแล้วครับผม ส่วนวิธีการติดตั้งกล้องผมจะไม่ได้อธิบายนะครับผม
กล้องเริ่มต้นทำงาน
เพราะว่ามันก็ ทำได้ไม่ยากครับผม
กรุณารอการเชื่อมกล้อง
อยู่ในคู่มือหมดแล้วครับ วันนี้ผมก็แค่มาเสนอแนวทางการติดตั้งกล้องครับผม วิธีการติดตั้งกล้องให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยครับผม ไม่ให้สายไฟมันละเกะละกะครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นลักษณะของกลางคืนครับผม เป็นภาพสีกลางคืนครับ อาจจะดูไม่ชัดเท่าไหร่ครับผม แต่ผมว่ามันพอดูได้ครับ นี่ครับ เป็นกล้อง 360 องศา สามารถหมุนได้รอบทิศทางครับผม ผมก็ติดตั้งไว้เพื่อดูพนักงานขนส่งครับผม เวลาเขามาส่งของหน้าบ้านนี่ ก็จะได้รู้ว่าเขามาส่งตอนไหนครับ นี่ครับ นี่ก็เป็นกล้องอินฟราเรดครับผม ก็จะเป็นภาพขาวดำแบบนี้ครับ นี่ก็ถ้าหากผิดพลาดประการใด ผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม เพราะว่าผมก็มือใหม่เหมือนกันครับ สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง BHAN JAH ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้บ้านจ่า Channel ขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมจนจบคลิปนะครับผม สวัสดีครับ